ในป่าอันมืดมิด หญิงสาวคนหนึ่งกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่าง เธอล้มลง หลังจากนั้นชายปริศนาก็เดินเข้ามาหาเธอ ลมพายุรุนแรง พร้อมแสงสว่างที่ส่องลงมาจากด้านบน สุดท้าย เธอก็กลายไปเป็นศพ
ข้อยนั่งยาวเด้อ
เออสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง The X-Files ซีซั่นหนึ่งตอนที่หนึ่งครับโอ้โห สำหรับเรื่อง The X-Files นะครับมีด้วยกันอยู่ตอนนี้คือสองร้อยกว่าตอนครับโอ้โหดูกันไม่หวาดไม่ไหวครับและแน่นอนครับซีรีส์ The X-Files นี่ยังทำออกมาเรื่อยๆนะครับยังไม่มีวี่แววว่าจะจบครับไม่รู้ว่าชาตินี้เราจะเห็นตอนจบของเรื่อง The X-Files หรือเปล่าโอ้ยก็ต้องไปลุ้นกันดูนะครับก่อนจะไปชมไปฟังขอความกรุณากด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจหากคนไหนกดแล้วก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆเอ้าไปชมกันเลย ที่สำนักงานใหญ่ของ เอฟ บี ไอ ปรากฏนางเอกของเรื่องครับเธอก็คือเอเจนต์สกาลีเธอเป็นสาวสวยเป็นหมอแล้วก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยครับจัดได้ว่าเป็นผู้หญิงที่ perfect คนหนึ่งเลยนะครับวันนี้เธอถูกเรียกมารายงานตัวครับแล้วก็มอบหมายภารกิจให้เธอเนี่ยไปทำการจับตาดูการสืบคดีของ agent โมเดอร์ครับซึ่งตอนนี้โมเดอร์เขากำลังทำการคลี่คลายคดีของแฟ้ม X อยู่ครับแฟ้ม X นี่ก็คือคดีที่ไม่สามารถปิดลงได้คดีที่สืบไปแล้วเจอทางตันครับคดีเหล่านี้เขาจะเอามาเก็บไว้ในแฟ้ม X ครับ เมื่อสกาลี่เดินทางมาถึงห้องทำงานของโมเดอร์เธอก็รู้เลยละครับว่าโมเดอร์เนี่ยหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเอเลี่ยนขนาดไหนส่วนทางโมเดอร์ครับเขาก็รู้ถึงเจตนาการมาของสกาลี่ดีว่าสกาลี่เนี่ยถูกส่งตัวมาเพื่อจับตาดูการทำงานของเขาแต่ว่าโมเดอร์เขาไม่ได้ว่าอะไรครับเขารู้สึกดีใจด้วยซ้ำไปมีคนมาช่วยเขาทำงาน คราวนี้ครับโมเดอร์เขาได้โชว์ถึงหลักฐานคดีการตายปริศนาของหญิงสาวคนหนึ่งหญิงสาวที่ตายไปตอนต้นเรื่องนั่นแหละครับว่ามีรอยเขี้ยวสองจุดแล้วก็มีอีกหลายศพครับที่มีลักษณะการตายคล้ายๆกันคราวนี้ครับโมเดอร์ก็ได้โชว์หลักฐานชิ้นเด็ดครับซึ่งมันเป็นองค์ประกอบของสารที่ทาง เอฟ บี ไอ เนี่ยไปขูดออกมาจากรอยเขี้ยวสองจุดอันนี้และเมื่อสกาลี่เธอเห็นองค์ประกอบนี้ครับเธอก็ตอบได้เลยครับว่ามันเป็นองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตแต่สิ่งมีชีวิตอันเนี้ยมันไม่น่าจะมีอยู่ในโลกโมเดอร์เขาก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วมีเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ไปทำคดีนี้มาแล้วแต่ทำไม่สำเร็จก็เลยยกเลิกคดีไปแล้วก็เอาคดีเนี้ยมาใส่ในแฟ้ม X เมื่อ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนเขารู้สึกถึงพิรุธของคดีนี้ก็เลยหยิบขึ้นมาทำหลังจากนั้นครับโมเดอร์เขาก็ได้ชวนสกาลี่ออกสืบคดี เมื่อโมเดอร์และสกาลีเดินทางมาถึงเมืองที่เกิดคดีขึ้น สิ่งแรกเลยที่พวกเขาประหลาดใจในคดีนี้ก็คือ รถของพวกเขาได้รับสัญญาณประหลาดแทรกเข้ามาในวิทยุ ขณะที่พวกเขากำลังขับรถเข้าไปในเมือง และอย่างที่สองก็คือ หลังจากที่โมเดอร์และสกาลีได้ให้เจ้าหน้าที่ขุดศพขึ้นมา และโมเดอร์ก็ให้สกาลีทำการชันสูตรศพ สกาลีเธอก็บอกว่าศพเหล่านี้มันไม่ใช่ศพของมนุษย์ มันไปคล้ายพวกลิงชิมแปนซีมากกว่า อาจจะมีการกลายพันธุ์ในลิงก็ได้ แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดเลยก็คือ ในกะโหลกของศพเหล่านี้มันมีโลหะชนิดหนึ่งที่ฝังอยู่ในกะโหลก ซึ่งโลหะเนี้ยสกาลีเธอไม่สามารถระบุที่มาที่ไปได้ อย่างที่สามเลยก็คือโมเดอร์และสกาลีพวกเขาได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลจิตเวชเพื่อขอพบกับผู้ป่วยที่เป็นเพื่อนกับหญิงสาวที่ตายไปในตอนแรกก็มีผู้ชายเขานี่ป่วยเป็นโรคประหลาดก็คือรับรู้แต่ไม่สามารถตอบสนองใดๆได้เดินเหินไปมาไม่ได้กลายไปเป็นผู้ป่วยติดเตียงส่วนคนที่สองเป็นผู้หญิงเธอน่ะคลุ้มคลั่งขึ้นมาก็เลยทำให้โมเดอร์เนี่ยมองเห็นบาดแผลที่เป็นรอยเขี้ยวอยู่บริเวณด้านหลังของเธอโมเดอร์และสกาลี่สังหรณ์ใจว่าทั้งคู่น่าจะเกี่ยวข้องกับสาเหตุการตายของหญิงสาวรายนี้ และอย่างที่สี่ก็คือเมื่อโมเดอร์และสกาลี่พวกเขาได้เดินทางเข้ามาในจุดเกิดเหตุสกาลี่เธอก็สงสัยว่าทำไมดินบริเวณนั้นมันเกิดความเสียหายความเสียหายที่เกิดจากการเผาไหม้มันต้องมีใครสักคนมาเผาดินอยู่บริเวณนั้นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แปลกมากๆ หลังจากนั้นโมเดอร์และสกาลี่พวกเขาได้ขับรถออกมาจากจุดเกิดเหตุพายุฝนก็ตกกระหน่ำลงมาโมเดอร์เขาได้สังเกตเวลาตอนนั้นเนี่ยเป็นเวลาสามทุ่มสามนาทีแต่หลังจากนั้นน่ะก็มีแสงสว่างวาบเข้ามาในรถโมเดอร์เขาก็ยังสังเกตเวลาอยู่อย่างนั้นแต่ว่าเวลาน่ะมันเป็นสามทุ่มสิบสองนาทีโมเดอร์น่ะเขาก็เกิดความสงสัยเขาก็เลยบอกกับสกาลี่ว่าเวลาของพวกเราอ่ะมันหายไปไหนเก้านาทีสกาลี่มันชักแปลกๆไปแล้วนะ หลังจากนั้นครับทั้งคู่ก็เดินทางมาถึงที่พักสกาลีเธอก็รู้สึกแปลกๆครับเธอเจ็บที่ด้านหลังเธอก็เลยมาเปิดด้านหลังให้กับโมเดอร์ดูปรากฏว่าด้านหลังของสกาลีเนี่ยมันเป็นบาดแผลที่เป็นรอยเขี้ยวครับคล้ายกับศพของหญิงสาวที่ตายไปในตอนแรกเลยโมเดอร์เขาก็ไม่ยอมบอกความจริงกับสกาลีครับเขาบอกไปว่ามันก็แค่รอยถลอกเท่านั้นเองไม่ต้องกังวลใจไปหรอกสกาลี หลังจากนั้นครับโมเดอร์และสกาลีก็ได้รับโทรศัพท์ลึกลับบอกว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นโมเดอร์และสกาลีพวกเขาก็เลยเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุครับก็พบว่าหญิงสาวที่เป็นผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชเธอถูกรถบรรทุกชนตาย หลังจากนั้นครับโมเดอร์และสกาลีพวกเขาก็ได้กลับมายังห้องพักก็ปรากฏว่าห้องพักของเขาเนี่ยถูกไฟไหม้ไปซะแล้วและที่สำคัญเลยก็คือหลักฐานที่พวกเขาเก็บมาทั้งหมดมันก็ไหม้ไปพร้อมกับเปลวเพลิงนี้เหมือนกัน พอวันรุ่งขึ้นโมเดอร์และสกาลีพวกเขาได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลจิตเวชพวกเขาได้แอบเปิดดูเท้าของผู้ป่วยชายที่เขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงออกดูก็พบว่ามีคราบดินติดอยู่ที่เท้าแน่นอนครับว่าคราบดินนั้นน่ะมันเป็นชนิดเดียวกันกับดินที่อยู่ในจุดเกิดเหตุเลย ในที่สุดครับโมเดอร์เขาก็ได้สรุปถึงสาเหตุของคดีทั้งหมดให้กับสกาลี่ฟังเขาบอกว่าคนร้ายตัวจริงนะก็คือเด็กผู้ชายที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชนั่นแหละครับเขาเนี่ยถูกพวกมนุษย์ต่างดาวทำการบงการครับให้ไปพาคนเนี่ยไปให้มนุษย์ต่างดาวทดลองโดยคนที่จะถูกพาตัวไปเนี่ยจะมีบาดแผลที่เป็นคล้ายๆกับรอยเขี้ยวครับอยู่ด้านหลังซึ่งพวกมนุษย์ต่างดาวเนี่ยทำเอาไว้แล้วและคราวนี้ครับก็จะพาไปยังบริเวณที่มีสัญญาณวิทยุแปลกๆเกิดขึ้นครับแล้วก็ดินบริเวณนั้นน่ะก็จะเกิดการเผาไหม้เนื่องจากยานมนุษย์ต่างดาวนี่มันบินลงมาแล้วมันก็เกิดความร้อนครับแล้วก็เวลาที่เกิดเหตุขึ้นนี่ก็คือประมาณสามทุ่มครับแล้วก็จะใช้เวลาในการทดลองเนี่ยประมาณเก้านาทีหลังจากนั้นครับคนที่ถูกพาตัวไปทดลองเนี่ยก็จะตายครับและพอเวลาผ่านไปเนี่ยศพเหล่านี้ก็จะเกิดการแปรสภาพครับเกิดการกลายพันธุ์รูปร่างเนี่ยก็จะไม่เหมือนเก่า สกาลี่เธอก็ยังไม่ปักใจเชื่อในโมเดอร์ครับ โมเดอร์ก็เลยชวนสกาลี่ไปยังจุดเกิดเหตุในเวลาสามทุ่มของคืนวันนั้น และเมื่อพวกเขามาถึงครับ มันก็จริงๆอย่างที่โมเดอร์พูดครับ เด็กผู้ชายที่เขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเขามาบริเวณนี้จริงๆ พร้อมกับอุ้มหญิงสาวคนหนึ่งมาด้วย และบริเวณนั้นครับ พ่อของเขาก็รู้เห็นเป็นใจกับการกระทำของลูกชายนี่มาตลอดคราวนี้ครับจานบินก็บินมาครับ แล้วก็กำลังจะพาทั้งสองคนนี้ไป แต่ทว่าเหตุการณ์มันกลับตาลปัตรครับ แทนที่พวกมนุษย์ต่างดาวเนี่ยจะพาพวกเขาไป แต่พวกมันกลับลบหลักฐานครับ ก็คือรอยแผลที่เป็นรอยเขี้ยวของเด็กผู้ชาย พร้อมกับเด็กผู้ชายคนนี้กลับมามีสติเหมือนเป็นปกติอีกครั้ง โอ้ ในที่สุดครับโมเดอร์และสกาลี่ก็เดินทางกลับไปยังสำนักงานใหญ่ของ เอฟ บี ไอ ก็มีการรื้อฟื้นคดีนี้ขึ้นมาสอบสวนขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนทางสกาลี่เนี่ยเธอถูกเรียกตัวไปรายงานผลของคดีที่เธอไปสืบมาครับ สกาลี่เธอก็เล่าความจริงให้กับทางคณะกรรมการฟังว่าเธอไปพบเจออะไรมา แต่เหมือนว่าทางคณะกรรมการนะจะไม่มีใครเชื่อเธอเลยครับ บอกว่าสิ่งที่สกาลี่พูดมานะมันไม่มีน้ำหนักมันไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงๆ สกาลี่เธอก็บอกว่าหลักฐานทั้งหมดที่เธอเก็บมานะมันถูกทำลายไปแล้ว เหมือนมีคนจงใจอยากจะทำลายหลักฐานของคดีนี้ แต่สกาลี่เธอบอกว่าเธอยังเก็บหลักฐานชิ้นสำคัญอันหนึ่งเอาไว้ และเธอก็ยื่นแท่งโลหะอันนี้ให้กับทางคณะกรรมการครับ แท่งโลหะที่ไม่สามารถระบุที่มาที่ไปได้ เออก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง The X-Files ซีซั่นหนึ่งตอนที่หนึ่งครับ และนี่แหละครับก็คือปฐมบทความโด่งดังของเรื่อง The X-Files ครับผมหลังจากที่ตอนนี้ฉายออกไปเนี่ยโอ้โหเรื่อง The X-Files เนี่ยก็โด่งดังไปทั่วโลกเลยครับ และหลายคนเนี่ยก็จะเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่อง The X-Files นะครับ บางคนนี่จะคิดว่าเรื่อง The X-Files นี่เกี่ยวกับเรื่องเอเลี่ยนอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ เรื่อง The X-Files เนี่ยยังมีเรื่องลึกลับอะไรอีกหลายอย่างให้พวกเราเนี่ยติดตามชมกันต่อไปครับ ซึ่งตอนหน้าครับจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ใช่แล้วครับ ยู เอฟ โอ นั่นเอง เอ้าแต่สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ